มังงะเรื่อง He นะครับ ก็เป็นมังงะที่ทำไมเอามารีวิว คือที่เอามารีวิวเพราะว่าผู้เขียนที่ชื่อ Boishi นะครับเขาเป็นนักเขียนดังที่ยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือคนรู้จักกันเยอะเพราะผลงานสร้างชื่อของเขาคือ Dr.Stone นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมติดตามดูผลงานของอาจารย์ Boishi เนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ไซไฟมากนะครับ เพราะว่า Dr.Stone เนี่ยก็เป็นไซไฟนะครับ แต่ว่าเป็นไซไฟแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แล้วก็เขาเป็นผู้เขียน Origin ซึ่งผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ซึ่ง Origin มีความเป็น hard sci-fi เกี่ยวกับหุ่นยนต์สูงมากนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ ผมมาตามหลัง จากที่ได้มีโอกาสอ่านมังงะเรื่อง Origin แล้วก็มังงะเรื่อง Dr.Stone นะครับ ซึ่ง มังงะเรื่องนี้คอนเซปต์ของเรื่องเนี่ยจริงๆ ถ้าถามว่าสนุกไหมก็ไม่ได้สนุกอะไรมากนะ แต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจของ มังงะเรื่องนี้ก็คือ ลายเส้นนะ คือจริงๆอ่ะ ผมชอบงานเขียนของอาจารย์ Boishi เนื่องจากว่าความที่เขามี การเขียน character คนลายเส้น อะไรอ่ะสวยมาก <coughs> คอนเซปต์ของเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่แบบง่ายๆก็คือว่าเหมือนกับเป็นหาการที่จะ ให้เราเนี่ยหาแหล่งทรัพยากรพลังงานที่สะอาดนะครับโปรเจกต์ของบริษัทนะครับ แล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นเหมือนกับนักวิจัยแล้วก็ต้องการหาแหล่งพลังงาน สิ่งที่ได้จากเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความสนุก แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้ทางด้านพลังงานสะอาด ซึ่ง มันอารมณ์คล้ายๆอ่านตำราหรือการ์ตูนที่ให้ความรู้สมัยก่อนนะครับ ก็คือเป็นมังงะแนวการ์ตูนความรู้ ไม่ใช่มังงะแนวแอคชั่นแบบ Origin หรือว่ามังงะที่เน้นเนื้อเรื่องแล้วก็แทรกความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้าไปแบบ Dr.Stone แต่ว่าอันนี้จะมีความเป็นมังงะในสไตล์ที่ให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดในโลกนะครับ ซึ่งถามว่าอ่านแล้วเบื่อไหมมันก็มีเบื่อบ้างนะ แต่ว่าถ้าเราชอบผลงานของผู้เขียนท่านนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ซื้อไปอ่านก็ไม่ได้น่าเสียดายอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าได้อ่านเกี่ยวกับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดนะครับ คือ conflict ของเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีเยอะนะ แต่ผมรู้สึกว่าแค่เห็นลายเส้นการลงสีเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งอะไรบางอย่าง เขาพูดถึงพลังงานไฟฟ้า พลังงานลม พลังงานเซลล์แสงอาทิตย์อะไรหลายอย่าง แต่ว่าเนื่องจากว่า งานเขียนชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานเขียนที่เขียนมาหลายปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้ทางด้านพลังงานสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเอาไปบ้างนะครับ รู้สึกว่าจะเขียนในปี 2011 ซึ่งเท่าที่ผมอ่าน 3 เล่มนี้เนี่ย เขาเขียนน่าจะหลังเหตุการณ์ที่เกิดสึนามิแล้วก็โรงงานนิวเคลียร์ของญี่ปุ่น ถ้าจะไม่ผิดก็ฟุกุชิมะที่โดนสึนามิถล่มอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะพูดถึงประเด็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรด้วยนะครับคือตอนอ่านเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนเมื่อไหร่พออ่านไปเรื่อยๆก็มีการพูดถึงอ้างอิงเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดที่คนเขากลัวกันนะครับแต่เล่มนี้เขาก็จะพูดถึงข้อดีของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บางส่วนด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> แต่ก็จะแบบมีพูดถึงโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย คือ อ่านไปเนี่ยถ้าคนไม่ชอบตัวหนังสือเยอะก็อาจจะไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเราก็จะได้ความรู้ ในเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็ character ตรงนี้ที่ผมเกริ่นไว้นะครับจะไปโผล่อยู่ใน การ์ตูนมังงะเรื่อง Origin ซึ่ง ก็คือเขาจะเป็นประธานบริษัท ที่พัฒนาเทคโนโลยีระดับโลกในยุคของ ตัว character พระเอกที่เป็นหุ่นยนต์นะครับที่เป็นอันนี้เป็น Android พระเอกนะฮะก็คือคนนี้ คือคนเดียวกันนะครับตอนแรกผมไม่รู้พออ่านไปเรื่อยๆอ่ะอ๋อเชื่อมต่อกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเล่มจบคือ3เล่มจบนะครับแล้วก็ณขณะนี้เท่าที่ผมรีวิวมังงะเล่มนี้นะครับ ก็ผมเข้าไปในสยามอินเตอร์คอมิกที่เป็น Official Site ที่เขาขายมังงะเรื่องนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นมังงะลดสต็อกที่แบบ ถูกมากนะครับก็คือถ้าจะไม่ผิดก็คือราคา9บาท คือซื้อแบบขำๆไม่ต้องคิดมากเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าคุ้มคุ้มมากๆโคตรคุ้มอ่ะ เนี่ยบริษัท เนี้ยก็จะไปโผล่ในเรื่อง Origin นะฮะ ก็ถือว่าเขาสร้างจักรวาล ของ Boishi ได้ดีมากนะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักเขียนที่ดังนะครับแล้วก็มีผลงานมังงะดีๆออกมาเยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งแล้วการเขียนมังงะที่ไม่ใช่ original ของเขานะครับคือเหมือนกับ อาจารย์ Boishi เนี่ยลายเส้นเขาสวยมากเขามักจะถูกดึงไปเขียน มังงะดังๆเรื่องอื่นนะครับเป็น spin-off อะไรเงี้ยอย่างเรื่องนี้ Terra Forma for Terra Formars ใช่ไหม Formars ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ตามอะไรนะ แต่ว่าก็ถูกเชิญไปเขียนหรือว่า เรื่องนี้นะฮะ เนี่ย One Piece ยังถูกเชิญไปเขียนเลย คือก็สมควรเพราะว่าเขาลายเส้นสวย สวยมากๆนะครับคืออยากจะรีวิว งานเขียนของอาจารย์ Boishi มานานละวันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวนะครับ ก็อันนี้ <laughs> ผมได้มาก็เป็นการ์ตูนแบบ ไม่ใช่การ์ตูนลิขสิทธิ์อะนะได้มาช่วงโควิด ซึ่งก็เป็นรวบรวมผลงานในปี 2022 นะ ผลงานนักเขียนดังๆนะฮะ ที่มาเขียนคล้ายๆกับ spin-off อะไรเงี้ยของเขาเองแล้วก็อันนี้ก็เป็นงานเขียน One Piece ที่เป็นตอนพิเศษเนาะแต่ว่าเขียนโดย ผู้เขียน Boishi นะฮะ ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนตามมังงะเรื่อง One Piece ผมก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ก็ชอบลายเส้นของอาจารย์ Boishi นะฮะเดี๋ยวเอามาให้ดูตอนนี้ก็เป็น บางอันเนี่ยเป็นมังงะที่ ลิขสิทธิ์หรือว่าสำนักพิมพ์ลิขสิทธิ์เขาไม่ได้มาพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับว่าช่องว่างทางการตลาดที่สำนักพิมพ์ Pirate เนี่ยเขาก็จะทำมังงะพวกนี้แทรกมานะฮะ ก็ มีหลายอันที่ ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ที่ถูกเอามาทำนะครับแต่ปัจจุบันนี้จำไม่ได้แล้วว่า มีคนเอามาพิมพ์ฉบับลิขสิทธิ์หรือยังนะเพราะอันนี้เป็นมังงะ เก่านะครับปี 2022 นะ โอเคก็หวังว่าจะชอบนะครับสำหรับการรีวิว มังงะเรื่อง He นะฮะ The Hunt อะไรเนี่ย The Hunt for Energy นะฮะก็ HE ตัวย่อนะครับ โอเคก็ขอบคุณครับที่ดูจนจบ สวัสดีครับ